สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้าคำบางดวงสุนทรค่ะ ชื่อเล่นป้าย้อยค่ะ จะมาทำบัวลอยญวนค่ะ ส่วนผสมบัวลอยญวนมีแป้งข้าวเหนียว ผสมน้ำแล้วก็ไส้ ถั่วเหลือง เอาไปกวนแล้วก็กวนใส่พริกไทยกะทิน้ำตาลเกลือ แล้วก็มี หางกะทิ มีหัวกะทิแล้วก็งา แล้วก็การปั้นไส้ค่ะ วางไว้ก่อน พอควรค่ะ แล้วก็ปั้นแป้ง ปั้นเสร็จแล้วเอาไส้ลงหม้อนะคะต้มก่อน ค่ะ บัวลอยเสร็จแล้วลอยขึ้นมานะคะ แล้วก็ เอาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนิดนึง แล้วก็เอามาลงหางกะทิที่เราเตรียมไว้ เสร็จ ก็ต้อง แล้วก็ หัวกะทิค่ะ หยอดหน่อย แล้วก็งา อยู่ที่ชอบมากชอบน้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่คือบัวลอยญวนนะคะ ของชุมชนกุฎีจีนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ชุมชนโรงทาน
ชุมชนวัดปริโรวงศ์
ชุมชนกุฎีขาว
ชุมชนวัดกัลยา
ชุมชนวัดบุพาราม
ชุมชนกุฎีจีน
ยินดีต้อนรับสู่ย่านกุฎีจีน